เคยสงสัยกันหรือเปล่าครับ ขี้แมลงวัน ปาน ไฝ ที่เกิดในที่ลับ บอกดวงชะตาอย่างไร หมอกฤษคอนเฟิร์มได้ทำนายแบบนี้ครับ หลายคนมีคำถามว่า ไฝปานขี้แมลงวันอยู่ในที่ลับ ดีหรือไม่ดี ส่งผลอย่างไรต่อดวงชะตา มาฟังคำตอบจากหมอกฤษกันครับ สำหรับท่านที่มีไฝ ปาน หรือขี้แมลงวันบริเวณขาหนีบ คุณจะเป็นคนดวงดี มีความมีเสน่ห์ของตัวเอง เป็นคนสุขภาพไม่ค่อยดี แต่จะมีฐานะและความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต มีคู่มาก และมักจะนำพาความเจริญมาให้ นิสัยใจคอเป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่ตัวเอง เป็นคนสนุกสนาน เฮฮา และชอบความสะดวกสบาย มีสติปัญญาไหวพริบดี สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้ด้วยตัวเอง ไฝ ปาน หรือขี้แมลงวัน ที่อวัยวะเพศหญิง จะเป็นคนที่มีโชคชะตาดีตลอด ไม่มีวันตกต่ำ แต่จะมีคู่มาก มีเกณฑ์การอยู่กินฉันสามีภรรยา มากกว่าหนึ่งหรือสองคนขึ้นไป จะต้องหย่าร้าง หรือว่าเลิกลากันในครั้งแรก แต่บั้นปลายชีวิตจะมีคู่แท้ แต่จะมีลักษณะแบบคู่เวรคู่กรรม ถึงจะทะเลาะกันหนัก ทะเลาะกันบ่อย แต่ก็เลิกกันไม่ได้สักที นิสัยใจคอจะเป็นคนที่ชอบในเรื่องของกามารมณ์ บางคนบอกว่า ฉันไม่ได้ชอบมีเรื่องอย่างว่า แต่ชอบคิดทะลึ่งตึงตัง อันนี้ก็เป็นไปได้ บางคนชอบแต่งตัววาบหวิว เป็นคนที่อารมณ์ร้อน แต่มีสติปัญญาดี มีไหวพริบดี เจอปัญหาอะไรก็เอาตัวรอดได้ ท่านใดที่มีไฝ ปาน หรือขี้แมลงวัน ที่อวัยวะเพศชาย ดวงชะตาจะดี แต่ถ้าจะตกต่ำ ก็เป็นเรื่องของอารมณ์ ความเจ้าชู้ ที่สำคัญจะดึงดูดเพศตรงข้าม มักจะได้รับความอนุเคราะห์ และได้รับความอนุเคราะห์จากผู้หญิง หลายคนจะเป็นแบบผู้หญิงเลี้ยง หรือได้โชคดีจากผู้หญิง แต่จะต้องเจอเรื่องรักซ้อน รักสามเศร้า ความเจ้าชู้ แต่สุดท้ายแล้ว จะมีการเลิกลากันเกิดขึ้นหนึ่งครั้ง เป็นอย่างน้อย นิสัยใจคออาจจะเป็นคนที่ฝักใฝ่ในเรื่องของกามารมณ์ เป็นคนที่หึงหวง แต่ไม่ค่อยมักแสดงออก เป็นคนมีความวิริยะอุตสาหะ เป็นคนที่มีวาจาไพเราะ พูดจานุ่มนวล น่าฟัง มีความรู้รอบตัว มีไหวพริบ และพลิกแพลงเก่ง ท่านใดที่มีไฝ ปาน หรือขี้แมลงวัน บริเวณช่องคลอด เป็นคนที่ดวงชะตาไม่มั่นคง ชีวิตมีแต่การเปลี่ยนแปลงเสมอ แต่เรื่องของคนอื่น และลืมเรื่องอดีตไม่ได้ จะเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่เสมอ แต่ไม่ลำบากนัก มีคู่มากแต่อายุสั้น หรือหย่าร้างกันไป มีโอกาสจะดวงกินผัว นิสัยใจคอจะเป็นคนชอบแต่งตัว ไม่ชอบความลำบาก รักสนุก ชอบเที่ยว รักการนอน นอนเก่ง แต่บางคนมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดดี คนที่มีไฝหรือขี้แมลงวัน อยู่ที่ปลายอวัยวะเพศชาย ดวงชะตาจะมักมีเรื่องกับผู้อื่นบ่อย จนถึงขั้นขึ้นโรงขึ้นศาล และจะมีเคราะห์เรื่องผู้หญิง เพราะเรื่องความเจ้าชู้ เพราะไปยุ่งเกี่ยวกับคนที่มีเจ้าของ แต่ดวงชะตานั้นไม่ลำบากมากนัก เนื้อคู่จะเป็นคนอวบๆไปทางอ้วน หรือตอนแรกๆ คบกันอาจจะผอม แต่สุดท้ายก็จะอ้วน และมีโอกาสที่จะเป็นม่าย หรือว่าหย่าร้างสูงมาก นิสัยใจคอเป็นคนที่คะนึงหาในเรื่องของกามารมณ์ เป็นคนที่ชอบมองคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว หรือมักจะชอบถูกใจกับคนที่มีสามีแล้ว หรือเป็นแม่ม่ายอะไรทำนองนั้น เป็นคนฉลาดหลักแหลม และมักเอาตัวรอด คนที่มีไฝหรือขี้แมลงวันที่ลูกอัณฑะ จะได้รับโชคใหญ่จากผู้ใหญ่ หรือลูกน้อง รวมทั้งผู้หญิงผิวขาว หรือผู้หญิงที่เป็นคนใจบุญสุนทาน หญิงม่าย หากมีโอกาสได้บวชเรียน ดวงชะตาจะยิ่งใหญ่ มั่นคง เป็นคนมีชื่อเสียงเลยทีเดียว ก็จบลงไปแล้วนะครับ สำหรับเรื่องไฝปานในที่ลับ ที่หมอกฤษได้ทำนายเอาไว้ ฟังแล้วก็อย่าลืมเช็คกันดูนะครับ ว่าคุณมีไฝมีปานตามที่ทำนายมาหรือเปล่า แต่ก็อย่าลืมว่า เรื่องนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ